ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ ท่านรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ปณิธานส่วนตัวนะครับ เป็นปณิธานทางเลือก ตอนนี้ฟ้าเบื้องบนเมตตา ให้เราได้ตั้งปณิธานส่วนตัว ซึ่งใครอยากตั้งอะไรก็ได้ วันนี้ผู้น้อยก็จะมาขอเสนอปณิธานส่วนตัวนะครับ หรือว่าอาวุโสท่านใดมี ปณิธานอะไรดีๆ ก็ช่วยกันเสนอนะครับ เพราะว่าญาติธรรมส่วนใหญ่เนี่ย บางครั้งท่านก็ไม่แน่ใจ ท่านก็ไม่ได้พิสูจน์ก่อนว่าจะเอาปณิธานอะไรดี ครับ ส่วนตัวผู้น้อยเองก็ได้พิสูจน์มาแล้วว่าปณิธานที่ตั้งเนี่ยได้ทดลองทำมาแล้วหลายปี คือเริ่มต้นจากที่ ปี 2015 นะครับ 2015 เนี่ย มีพระโพธิสัตว์เนี่ย ได้มาประทับทิพยาน ให้ชาวธรรมทุกคนทั้งไต้หวันทั้งพ้นทะเลเนี่ยกราบพันกราบ เพื่อต้านภัยพิบัติพร้อมกับ ตั้งปณิธานหนึ่งข้อเพื่อ แสดงเจตนาต่อเบื้องบนนะครับ คือตรงนี้ก็คือ พอผู้น้อยได้ทราบข่าวนี้ผู้น้อยก็ได้พิสูจน์ด้วยการขออนุญาต อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมก็ทำมาตั้งแต่ปี 59 นะครับ 2559 อ่ะ ก็เลย พอมาตอนเนี้ย พอมีปณิธานส่วนตัว เพราะว่าตอนนั้นทำน่ะมันก็ก้ำกึ่งกันว่ามันจะเป็นปณิธานอะไรเนาะปณิธานต้านภัยพิบัติเนี่ย พอดีเบื้องบนบอกว่าให้ตั้งปณิธาน2ข้อได้ วันนี้ผู้น้อยก็ มาเสนอให้ตั้งปณิธาน มหาอภัยทานนะครับ คือผู้น้อยก็ขอจาก <coughs> เบื้องบน พระอาจารย์ก็ให้ ปริศนา เรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวน กับ คนผิดในใจ แล้วเอาคนผิดในใจออกก็ต้องให้อภัย แล้วก็ จากข้อมูลที่ประมวลผลมาหลายๆอย่างเนี่ย แล้วก็การสร้างบุญที่มีอานิสงส์มาก ก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นปณิธานส่วนตัวนะครับ คือตั้งได้2ข้อก็คือ ข้อแรกตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย แต่ต้องการตั้งปณิธานต้องมีเงินทำบุญตามปริศนาของพระอาจารย์ด้วยนะครับคือทำวันละ1หยวน ให้ครบ3ปีก็ประมาณ1,000หยวนนะครับ เพราะผู้น้อยชอบไขปริศนาว่าพอเจอปริศนาเนี่ยจะต้องไขให้ออกแล้วจึงเอามาบอกกับอาวุโสนะครับคือปริศนาที่ว่า รับธรรมะ ได้รับการค้ำประกัน3ปีเนี่ย ทำไมไม่ค้ำประกันตลอด พอมาถึงตรงนี้ก็จึงเข้าใจว่า คือพระอาจารย์ไปต่อรองเจ้าหนี้และวันที่รับธรรมะเนี่ย เบื้องบนเมตตารู้ใจคนว่า ไม่สามารถจะทำบุญได้ครั้งละ1,000หยวนได้ก็ต้องให้ทำเท่าที่มีไปก่อน ก็ค้ำประกันให้3ปี ถ้าใครมีความประสงค์ที่จะให้ค้ำประกันตลอดกาล ก็ต้องมาทำบุญเพิ่มเนี่ยตรงนี้คือการทำบุญเพิ่ม แล้ว เจ้าหนี้นายเวรเนี่ย ก็มากเนาะ ก็ มันต้องมีวิธีการอีกส่วนหนึ่งซึ่งไม่ต้องใช้เงินคือ ไปเชิญชวนให้เขามาเข้าโครงการ เมื่อเขาเข้าโครงการเนี่ยเขาให้อภัยเราให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยหนี้มันก็หมดตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้บุญ เหมือนเรื่องหนี้หายไปไหนที่ผู้น้อยพูดไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับคือถ้าทุกคน ให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ ส่วนเงินทำบุญตรงเนี้ย อาณาจักรธรรมสถานธรรมก็ต้องเอาไปบุกเบิกแพร่ธรรมสร้างสถานธรรม เพื่อให้คนได้รับธรรมะมากๆแล้วก็มาเข้าโครงการ แล้วมันจึงจะหายไปจริงๆเงินไม่สามารถไปจ้างให้เขาให้อภัยได้นะครับ แต่เป็นเหตุปัจจัยให้เขาเข้าโครงการ เมื่อเขาเข้าโครงการเนี่ยพอเขาเข้าโครงการแล้วมันก็เขาก็จะให้อภัย มันเป็นเหตุปัจจัยกันนะครับคืออย่าเข้าใจผิดคิดว่าเอาเงินทุ่มไปจ้างเจ้าหนี้ให้ให้อภัยได้ไม่ใช่นะครับ คือเขาก็ผ่อนผันให้ได้แต่เมื่อเขาเข้าโครงการ เมื่อเขาได้รับการกล่อมเกลา เหมือนพวกเราที่ได้รับธรรมะได้รับการกล่อมเกลาจิตใจก็มีจิตเมตตาก็จึงให้อภัยได้นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นปริศนาและเชื่อมโยงกันหลายๆอย่างอ่ะ มันต่อเนื่องกันมานะครับ มันบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจครับ ปณิธาน ทางเลือกคือส่วนตัวข้อที่2ก็คือการ ทำบุญ ผ่านใบคำขอให้พ่อแม่ และตัวเองลูกหลานให้อายุยืนยาว เพราะว่าคือโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเนี่ย เกิดจากวิบากกรรม เมื่อเรามีบุญผ่านใบคำขอผ่านพระอาจารย์เนี่ยจะขึ้นธนาคารสวรรค์ เจ้าหนี้เขาจะไปเอาบุญตรงนั้นได้นะครับ ตรงนั้นเขาไปเอาได้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนก็จัดสรรให้เขา พอเขาได้รับบุญเขาก็จะถอยแล้วเขาก็จะเลิก แล้วต่อกันกับเรานะครับ คือก็ไม่ได้เป็นอะไรคือมันตรงนี้มีประจักษ์หลักฐานในคลิปก่อนนะครับคือทั้งแม่ผู้น้อยทั้งเพื่อนทั้งจากมาเลเซียนะครับคือคลิปเนี่ยคือถ้าเราทำบุญผ่านใบคำขอเนี่ยจะขึ้นธนาคารสวรรค์ ยังมีอาวุโสหลายท่านที่ว่า คิดว่าเอ๊ะ เราทำบุญมาก็ตั้งเยอะ เบื้องบนน่าจะจัดสรรได้ คือจริงๆการจะจัดสรรอะไรเนี่ยมันต้องมีพิธีกรรมมันต้องมีวิธีการนะครับไม่ใช่คิดในใจเอา ตัวอย่างเช่น มีพระโอวาทของพระอาจารย์มาบอกว่า เวลานี้จีวรขาดหมดแล้วอะ เจ้าหนี้นายเวรมาดึงจีวรขาดหมดเลย ว่าพระอาจารย์ที่ไปต่อรองกับเจ้าหนี้ไว้บอกว่า3 ปีจะให้คนที่รับธรรมะแล้วอะ ทำบุญให้ครบ1,000 หยวนน่ะ แต่ปรากฏว่า เราขาดการส่งเสริมตรงนี้นะครับอาจจะคิดเอาเองว่า ทำไปเถอะทำอะไรก็ได้เดี๋ยวพระอาจารย์ก็เอาไปให้เอง แต่มันลองสังเกตนะครับ เจ้าหนี้บอกว่าไม่ได้เนี่ยแสดงว่าที่เราทำสร้างสถานธรรมเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน บุกเบิกแพร่ธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันกลับเป็นบุญวาสนาหมดเลยนะครับเพราะบุญเนี่ยถ้าเป็นชาวพุทธเขาจะบอกแบ่งแยกชัดเจนว่าบุญวาสนาเนี่ยใครทำใครได้ ยิ่งเราส่งเสริมให้คนทำบุญแบบไม่หวังผลไม่คิดอะไร ทำแล้วได้เต็มๆถูกต้องครับได้เต็มๆคือเป็นของตัวเองนะครับ ใครก็เอาไปไม่ได้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คือบุญวาสนานะครับ โอ้มันไม่ใช่น้อยๆนะครับที่เรารับธรรมะแล้วเราทำบุญกันไปเนี่ย ทุกๆคนโอ้โหเยอะแยะหมด แต่ทุกคนก็มีจิตใจที่ดีก็หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะทำให้แต่มันไม่ผ่านพิธีกรรมมันก็เลยทำให้ไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องฉุกคิดนะครับบางอย่างมันต้องฉุกคิด พอตอนหลังเนี่ย มีประจักษ์หลักฐานต่างๆมาเราจึงเข้าใจว่าอ๋อมันต้องทำให้ถูกวิธีการ คือบางอย่าง สมัยก่อนไม่มีวิธีการเนี่ยอาจจะคิดในใจเอา เพื่อ อาจจะปลอบใจตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งไม่ได้ผ่านพิธีกรรมอ่ะเช่นการรับธรรมะไม่ผ่านพิธีกรรมอ่ะบางคนก็บอกไม่ต้องผ่านก็ได้คิดเอาก็พอ มันไม่ใช่นะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมจากไต้หวัน ไม่ลำบากตากตามออกมาทั่วโลกเพื่อมาถ่ายทอดธรรมะให้พวกเรานะครับถ้าคิดเอาในใจอ่ะ เหมือนที่เราบอกว่าแล้วแต่เบื้องบนเมตตาอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยต้องชัดเจนนะครับตรงเนี้ยก็คือถ้าเราถูกคิดได้เนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำชาวป่าคือจุดช่วยวิญญาณเนี่ย จะคิดเอาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ การผูกบุญสัมพันธ์กับเจ้าหนี้เราจะบอกว่าแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำโดยที่เราไม่ได้ร่วมมือร่วมใจเนี่ย ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเข้าพิธีกรรมนะครับมันเหมือนคนไทยอ่ะเกิดมาต้องมีบัตรประชาชนน่ะ ใครๆต่างชนเผ่าเขาก็อยากได้บัตรประชาชน คือมันถูกต้องมันทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับตรงนี้พิธีกรรมสำคัญครับ มี อาวุโสรุ่นเก่าๆซึ่งไปยึดติดกับคำเก่าๆในสมัยก่อนๆน่ะ คือจะใช้แบบเก่าอ่ะมันคือแบบเก่ามันดีในสมัยเก่านะครับมันไม่ใช่ดีในสมัยใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้ต้องปรับเปลี่ยน คือเราไปสถานธรรมเราจะได้ยินอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมบอกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขความเคยชินปรับเปลี่ยนให้ตามสถานการณ์ เนี่ยเราก็ตีความไม่ออกนะครับคือเราตีความกันไม่ออกคือออกในบางคนแต่บางคนก็กลัวตีออกแล้วก็ไม่กล้าพูด เพราะการพูดในคนหมู่ใหญ่เนี่ยมันก็เสี่ยง ถ้าคนไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็ถูก ตำหนิติเตียนว่าก่อความวุ่นวายเอาอะไรก็ไม่รู้เข้ามาใหม่เนี่ยทำให้ เหมือนพระโอวาทเนี่ยมีพระโพธิสัตว์ลงมาประทับทิพยานเนี่ย มาถามพวกเราเนี่ยว่าพระโอวาทพระอาจารย์เนี่ยให้เป็นหมื่นๆฉบับอะ ได้ทำไหม ทุกคนก็เงียบ เพราะทุกคนไม่กล้าทำไงพอทำขึ้นมาเนี่ย ถ้าอาวุโสไม่ยอมรับ เพื่อนฝูงไม่ยอมรับ มันก็เจ็บตัวเจ็บใจ มันก็เลยไม่มีใครกล้าทำ มีพระโพธิสัตว์เนี่ย ตอนมาประทับทิพยานน่ะก็ถามว่า ก็บอกว่าสิ่งที่ไม่เคยมีอ่ะ พระองค์ก็มาทำให้มี ตรงนี้ปริศนาหมายถึงอะไร เมื่อก่อนเนี่ยการลบล้างหนี้สินเวรกรรมกันแบบสันติวิธีอ่ะ มันไม่มี การกลับนิพพานได้โดยไม่ต้องหมดหนี้มันไม่มีการค้ำประกันหนี้มันไม่มี แต่ด้วยบารมีของพระองค์เนี่ย พระองค์มีวิธีการมีพิธีกรรม ทำให้มีได้ ตรงนี้ก็โชคดีของพวกเราในยุคนี้นะครับให้เปิดใจรับของใหม่ๆ ให้นึกถึงว่าตอนนี้เราบำเพ็ญธรรมกันอยู่ในยุค ปัจจุบันนะครับไม่ใช่ยุคอดีต คือหลายๆคำเนี่ยบางทีสมัยก่อนเขาก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเวลาพูดสั้นๆตัวอย่างเช่น ศรัทธามากก็งมงาย มีความรู้มากก็อัตตาทิฏฐิมาก คือมันใช่เป็นบางอย่างและไม่ใช่เป็นบางอย่างนะครับเพราะว่าคนรับธรรมะเนี่ยได้ตั้งปณิธานจะมั่นคงในศรัทธาเนี่ยต้องมากที่สุดต้องแน่นที่สุด ศรัทธาเนี่ยต้องมั่นคง มากยิ่งมากยิ่งดีนะครับไม่งมงาย และความรู้ ยิ่งมากมีอัตตาทิฏฐิเนี่ย คือถ้าเป็นความรู้ที่พิสูจน์ความรู้เนี่ยมันต้องพิสูจน์นะครับมันถึงจะเป็นปัญญา ไม่ใช่ ในคำพูดของคนโบราณเขาบอกปัญญามากแต่จริงๆมันเป็นเพียงความรู้นะครับไม่ใช่ปัญญา ถ้าปัญญามากอะยิ่งมากยิ่งดีแต่ความรู้มากอะไม่ดีตรงเนี้ยก็ผู้น้อยก็ขอโอกาสปรับความเข้าใจกับอาวุโสในภาษาไทยนะครับ ถ้าคนมีปัญญาจะรู้ว่า อะไร ถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง แต่คนมีความรู้มากเนี่ยคือไปจำเอาปัญญาของคนอื่นมาซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริงเอามาส่งต่อ แล้วก็ไปคิดว่าตัวเองเรียนมากรู้มาก ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ปัญญานะครับยังมีคำพังเพยที่ หลายๆคนพูดว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เคยได้ยินไหมครับความรู้ท่วมหัว ฉะนั้นความรู้จึงไม่ใช่ปัญญาไงพอเขาบอกว่าเขาความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเขาบอกอีกตอนท้ายว่าเขาไม่มีปัญญา คำว่าปัญญามันอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พระโอวาทมา มันเป็นความรู้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราเอามาทำเนี่ยมันจะเกิดปัญญา ถ้าทำได้มันเกิดปัญญานะครับถ้าทำไม่ได้มันเป็นแค่ความรู้อะ เหมือนคัมภีร์ต่างๆเนี่ย ความรู้ว่ามันพลิกเรา ถ้าเรามีปัญญาเราจะพลิกความรู้ให้เป็นปัญญา ถ้าเราไม่มีปัญญาไอ้ความรู้มันจะครอบงำเราแล้วทำให้เราเกิดอัตตามานะทิฏฐิ แล้วก็ไม่เชื่ออะไร คือบางคนก็ยกเอา กาลามาสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเมืองกาลามเนี่ยบอกอย่าเชื่อ อย่าเชื่อตัวอักษรอย่าเชื่อคำพูดอย่าเชื่อความคิดอย่าเชื่อ10 อย่างเลย จริงๆเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับอย่าเชื่อแต่ต้องพิสูจน์นะครับไม่ใช่เห็นอะไรใครพูดมาก็ไม่เชื่อ แล้วไม่พิสูจน์ เพราะว่ามันถ้าพิสูจน์เนี่ย ได้มันจะเป็นปัญญาถ้าไม่พิสูจน์มันก็เป็นเพียงความรู้อะ เพราะบางอย่างเนี่ยความรู้เนี่ยมัน ไม่ รู้จำไม่ใช่รู้แจ้งนะครับตรงนี้ก็ ขอโอกาสพูดรู้จำไม่ใช่รู้แจ้งถ้ารู้แจ้งเนี่ย มันต้อง ทำให้มี เอามาปฏิบัติอะรู้แจ้ง อย่าง ตัวอย่างเช่น ผู้น้อยไปพูดธรรมะที่เชียงรายนะครับผู้น้อยพูดว่าอยู่ทางเนี้ยไม่เคยเห็นทะเลเนาะมีหลายคนไม่เคยมาทะเลอะ ได้ยินคนบอกว่าน้ำทะเลเค็มอะ คือได้ยินคนบอกว่าน้ำทะเลเค็มมันเป็นแต่เพียงความรู้นะครับตอนไปโรงเรียนเขาก็บอกน้ำทะเลเค็มเอามาตากแห้งเป็นเกลือได้ มันก็เป็นแต่ความรู้นะครับยังไม่แจ้งอ่ะมันความรู้เฉยๆ ไม่รู้ว่าเค็มมันเป็นยังไง คุณน้อยบอกเขาว่าวันหนึ่งโชคดีมาเที่ยวจันทบุรีเนี่ยไปเที่ยวทะเล ลงเล่นน้ำทะเลสำลักน้ำโอ้โหเค็มจริงๆเลยเนี่ยอันเนี้ยคือรู้แจ้งคือต้องประจักษ์ผลถ้ารู้จำเนี่ยยังใช้ไม่ได้คือตรงเนี้ยมันต้อง เขาบอกว่ารู้จำ ทำให้แจ้ง เหมือนพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ลงมาให้เรารู้จำเราก็ต้องทำให้แจ้ง อย่างตรงเนี้ยให้ตั้งปณิธานแสดงเจตนาต่อเบื้องบนเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ทำกัน ฉะนั้นวันนี้โชคดีอ่ะ เรามีปณิธานส่วนตัวเราเอาตรงเนี้ยมาตั้งแล้วมันจะต้านภัยพิบัติ แล้วเราก็ต้องอาศัยบารมีของมิพักโพธิสัตว์เนี่ยตอนนี้พระองค์กำลังสร้างสถานธรรมใหญ่ฉงเต๋อไทยเนี่ย เราก็ ทำบุญวันละหยวนร่วมสร้างฉงเต๋อไทยเนี่ยทุกคนถ้าทำอย่างนี้นะล้านคนเนี่ย3 ปีสร้างเสร็จนะครับ3 ปีสร้างเสร็จ แล้วตรงเนี้ยจะได้ใช้ทั่วโลกคนทั่วโลกมาใช้ มันก็ทำให้เกิดอานิสงส์มาก อานิสงส์มากเกิดจากคนมาใช้งานมาก อานิสงส์ไม่ใช่เกิดจากการทำบุญมากนะครับเกิดจากการคนมาใช้บ้างเพราะว่าอย่างเราทำบุญคนละหยวนเนี่ย อานิสงส์มากถ้าคนทำบุญคนหนึ่งล้านหนึ่งอะไรเงี้ย มันได้เป็นบุญวาสนามันไม่มีอานิสงส์อะไร คือต้องทำให้ถูกที่ถ้าเราทำไม่ถูกที่อ่ะ เหมือนเราไปสร้างไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็ล้างอยู่ไม่มีใครได้ใช้เลยให้นกพิราบอยู่ ให้ตุ๊กแกจิ้งจกอยู่นะไม่มีอานิสงส์นะครับ คือการทำบุญเนี่ยมันมีสองขั้นตอนไอ้ทำบุญแบบจาคะไม่หวังผลนะมันได้ตอนต้น แต่อานิสงส์ไม่มีมันจึงต้านภัยพิบัติไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นธนาคารสวรรค์ไง มันต้านภัยพิบัติไม่ได้ฉะนั้นการต้านภัยพิบัติได้เนี่ย เราต้องช่วยกันขับเคลื่อน คือตอนนี้โชคดีที่มีอาณาจักรธรรมมาเนี่ยสมัยก่อนถ้าอาณาจักรธรรมะไม่มาเนี่ยคุณผู้หญิงไม่มีโอกาสได้ศึกษาธรรมเลยนะครับได้แต่ ไม่มีโอกาสตอนนี้ผู้หญิงก็มีโอกาสแล้วอะ ฉะนั้นก็รีบเนี่ย ธรรมะสอนให้เรากตัญญูเราก็ต้องรีบทำให้พ่อแม่ ทำบุญผ่านใบคำขอให้พ่อแม่เนี่ย วันละ1 หยวนเนี่ยมันก็ไม่ได้มากอะไร คนสูงอายุเรามีเงิน สวัสดิการของรัฐบาลให้เดือนหนึ่ง600 700เนี่ยเราก็แบ่งมาทำบุญ เพื่ออนาคตหลังจากเราทิ้งกายสังขารเนี่ย วันละ1 หยวนเนี่ยเดือนหนึ่งก็แค่150 บาทเอง ไม่มาก แล้วเราสร้าง สถานที่ที่มีอานิสงส์มากคือฉงเต๋อไทยเนี่ย มันจะทำให้ ยืนยาวแล้วก็มีคนรับธรรมะมากเราก็ได้อภัยมากพอเราให้อภัยผ่านใบคำขอก็ถึง3โลก ลูกหนี้เราทั้ง3โลกเนี่ยก็ได้รับการอภัย1คนให้10,000คนได้เลย ตรงเนี้ยอานิสงส์จึงมากไงต้องขอบคุณอาวุโสที่ไต้หวันที่มาช่วย เผยแพร่ตรงนี้นะครับ คือบางอย่างเนี่ยท่านจะพูดให้ฟังหมดเลยมันก็ไม่ได้เราต้องมาค่อยๆพูดกันเองมาทำความเข้าใจกันเอง ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ บางทีพูดครั้งเดียวเนี่ย บางทีมันก็ยาวไปเราก็หลายคนก็ฟังไม่ไหว มันก็เข้าใจยากต้องปฏิปต่อให้ดีอย่างพระโอวาทเนี่ยบางทีมีพระโอวาทอ่ะมันมาแล้วมาอีกเป็นสิบสิบครั้งอ่ะว่าจะประมวลผลได้อ่ะ มันต้องใช้เวลานะครับ ตรงเนี้ยอย่างพระโอวาทห้าวเจ้าลิ่งเนี่ย พระแม่องค์ธรรมต้องบอกว่า เราต้องทำภารกิจ อภัยได้อโหสิกรรมได้จึงจะเป็นเนื้อเดียวกับพระแม่องค์ธรรมได้ ถ้าไม่ทำตรงนี้ จะกลับนิพพานไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามาหนึ่ง เราจะเอาทั้งฐานะเจ้าหนี้ฐานะลูกหนี้เนี่ยกลับไปด้วยไม่ได้ แต่ถ้าเราทำโครงการเนี้ย เจ้าหนี้ก็หายไปลูกหนี้ก็หายไปเราจึงกลับได้เนี่ยการตีปริศนาธรรมต้องอย่างนี้นะครับเพราะว่า อาวุโสท่านใดมีความคิดที่ดีๆมาเสริมมาช่วยกัน ผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จขึ้นมา โครงการตั้งปณิธานส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าเบื้องบน ตอนก่อนที่ยังไม่มีคำว่าส่วนตัวเนี่ย เราจะตั้งเป็นส่วนรวมเนี่ยส่วนรวมส่วนใหญ่ก็จะ คัดค้านไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นส่วนตัวเนี่ยมันจะทำสะดวกขึ้น มันก็ง่ายขึ้น ฉะนั้นก็ขออาวุโสร่วมมือร่วมใจนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ลงไว้ใน YouTube นะครับหลายคลิปก็ จะลงไปเรื่อยๆดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับ สงสัยตรงไหนจะถามได้ส่วนตัวก็ได้ หรือว่าเข้าไปดูใน YouTube ได้ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ ขอบคุณอาวุโสทุกท่านครับหากพูดผิดพลาดไม่ชัดเจน ไม่สามารถทำให้อาวุโสเข้าใจ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยอาวุโสให้อภัยถ้าพูดพาดพิง กระทบกระเทือนใจท่านผู้ใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ